รณีครูจะขอพูดถึงการส่งคืนก่อน นะคะครูจะพูดถึงเฉพาะครูจะพูดถึงเรื่องการส่งคืนสินค้าก่อนนะคะเอาหัวข้อก่อนนะคะการส่งคืนสินค้า นะคะ การส่งคืนสินค้าตรงนี้เมื่อเช้าเราจะเจอไปกรณีหนึ่ง เมื่อเช้าเจอไปกรณีหนึ่งเจอกรณีลดยอด เจอกรณีลดยอดนะคะเมื่อเช้าเจอไปแล้วทีหนึ่งนะคะ จำได้ไหมคะกรณีลดยอดทำอย่างไรนะคะ ถ้าเราส่งคืนสินค้าถ้าเราใช้วิธีการลดยอด นะคะ บอกแล้วนะคะทั้งสองรายการตรงนี้เราต้องบันทึกที่ สมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันทั่วไปนะคะบอกไว้เลยนะคะเน้น จะต้องที่สมุดรายวันทั่วไป บัญชีที่เดบิตนะคะเราต้องเดบิตบัญชีใบสำคัญจ่าย เราต้องเดบิตบัญชีใบสำคัญจ่าย ระบุเลขที่ใบสำคัญนะคะ ระบุเลขที่ใบสำคัญ นะคะระบุ number นะคะใบสำคัญแล้วก็ จำนวนเงินที่ขอลด แล้วก็เครดิตเอางี้ละกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่เห็นตัวเลขแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นงง ครูขอเป็นอย่างนี้ ให้โจทย์เป็นว่า ส่งคืน สินค้า สมมุติว่าส่งคืนสินค้า 1,000 บาท ราคาสินค้า 1,000 บาทแล้วก็ มี แวต 7% ส่งคืนสินค้า 1,000 บาทแล้วก็มีแวต 7% กรณีอันนี้นะคะ ครูจะใช้วิธีการ เราจะใช้วิธีการลดยอดก่อน ถ้าใช้วิธีการลดยอด นะอย่าลืมนะคะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป เราก็จะเดบิต ใบสำคัญจ่าย number เท่าไหร่นะคะ number นี่สำคัญนะคะ number เท่าไหร่ นะ มันมีแวต 7% เพราะฉะนั้นยอดนี้จะเท่ากับ 1,070 แล้วหนูก็เครดิต บัญชีส่งคืนสินค้าข้อสังเกตคือ บัญชีส่งคืนสินค้ามันจะเป็นราคาเน็ต เข้าใจราคาเน็ตไหมคะราคาเหมือนกับซื้อนะคะเหมือนกับซื้อสินค้าแล้วก็ลดยอด ภาษีซื้อ นะคะลดยอดภาษีซื้อลงเท่ากับ70รายการนี้เมื่อเราลงสมุดรายวันทั่วไปแล้วเราก็ต้องโพสต์ไปแยกประเภททั่วไปเท่านั้นเองแล้วอย่าลืมถ้าใช้วิธีการลดยอดต้องไปหมายเหตุไว้ที่ ทะเบียนใบสำคัญด้วย นะคะ อันนี้ ถ้าใช้วิธีการยกเลิก ถ้าใช้วิธีการยกเลิกนะคะถ้ายกเลิกหนูจำไว้นะคะมันจะต้องมี2ขั้นตอน ยกเลิกต้องมี2ขั้นตอนขั้นตอนแรกที่สุดมันจะต้องลงที่สมุดรายวันทั่วไปก่อน นะคะขั้นตอนแรกคือลงที่สมุดรายวันทั่วไป ยกเลิกใบสำคัญทั้งฉบับ นะคะยกเลิกใบสำคัญจ่ายทั้งฉบับ นะคะสมมุติครูใช้ตัวเลขมาจากเมื่อเช้าแล้วกันนะคะ ถ้าสมมุติว่า ยอดซื้อ 10,000 ก็มีแบต 7% นะคะก็จะเท่ากับ700เสร็จแล้ว เราก็จะเครดิต นะคะเครดิต ส่งคืน นะคะเราก็จะเครดิตส่งคืนสิน เราจะเครดิตส่งคืนสินค้านะคะ เครดิตส่งคืนสินค้าเท่ากับ 1,000 นะคะเครดิตส่งคืนสินค้าเท่ากับ 1,000 แล้วก็เครดิต ซื้อสินค้า เครดิตซื้อสินค้า เท่ากับ 9,000 นะคะเครดิตซื้อสินค้าเท่ากับ 9,000 แล้วก็เครดิต ภาษีซื้อ เท่ากับ 700 คือทุกอย่างมันเป็นลักษณะมันยกเลิกในเมื่อเรายกเลิกทั้งฉบับใช่ไหมคะ นะคะเรายกเลิกทั้งฉบับมันจะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เสร็จแล้วเราก็จะต้องมาทำใหม่คราวนี้ก็ลงที่ ทะเบียน ใบสำคัญ ลงที่ทะเบียนใบสำคัญ เราลงที่ทะเบียนใบสำคัญเราทำฉบับใหม่ฉบับใหม่ของเรานะคะเราจะมี เราก็จะเดบิต ยอดซื้อ เราจะเหลือเท่ากับ 9,000 ยอดซื้อนะคะยอดซื้อจะเท่ากับ 9,000 เราจะเดบิตภาษีซื้อ 7% ของ 9,000 7% ของ 9,000 7 9 63 นะคะแล้วก็เครดิต ใบสำคัญจ่าย นะคะ number ที่อันใหม่นะคะเท่ากับ 9,630 หนูดูรายการนี้เสร็จแล้วหนูก็จะมีความรู้สึกว่า มันงงอ่ะ มันงงนะคะ ครูจะบอกหนูง่ายๆเลยนะคะ ครูจะเริ่มตีตัวทีให้หนูดูหนึ่งตัว สมมุติว่าบัญชีซื้อหนูซื้อมาเท่ากับ 1,000 ใช่ไหมคะ หนูส่งคืน ซื้อมาเท่ากับ 10,000 หนูมีรายการส่งคืน ด้านเครดิตเท่ากับ 1,000 จากรายการนี้ หนูเครดิตซื้อออกไปเท่ากับ 9,000 พอหนูออกใบสำคัญฉบับใหม่หนูก็เดบิตซื้อใหม่เท่ากับ 9,000 สรุปออกมาก็คือ เราซื้อจริงๆเท่าไหร่คะ ก็เท่าเดิมถูกไหมคะเพราะอันนี้มันอยู่เดบิตอันนี้อยู่เครดิตมันถูกตัดออกไปถูกไหมคะมันก็คือจะซื้อเท่ากับ 10,000 แล้วก็มีเครดิตส่งคืนเท่ากับ 1,000 แต่ขั้นตอนน่ะมันจะค่อนข้างยืดเยื้อกว่า ดังนั้นเนี่ยเวลามีการ ส่งคืนสินค้าที่มีการซื้ออย่างนี้นะคะครูจึงมักจะบอกให้ใช้วิธีการลดยอดวิธีนี้ดีกว่าถ้าใช้วิธียกเลิกครูว่ามันค่อนข้างที่จะ พูดตรงๆนะคะเด็กหลายคนมักจะสับสน นะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าครูก็บอกหนูเลยว่าถ้าเป็นกรณีเรื่องของการซื้อสินค้าซื้อวัตถุดิบในเรื่องระบบใบสำคัญครูจะใช้วิธีลดยอดก็แล้วกัน อันนี้ครูบอกหนูไว้ก่อนว่าครูจะใช้วิธีลดยอดเพื่อให้หนูมีความรู้สึกว่าอ่ะจับเรื่องเดียวก็พอเพราะจริงๆแล้วมันผลออกมามันจะเท่ากัน นะคะผลออกมามันเท่ากันนะคะเอาล่ะโอเค อันที่หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะกรณีการส่งคืนสินทรัพย์ การส่งคืนสินทรัพย์ที่ ครูจะบอกดูว่าการส่งคืนสินทรัพย์ที่มีการลดยอดใบสำคัญก่อน เนาะการส่งคืนสินทรัพย์การส่งคืนสินทรัพย์ นะคะ โดยวิธียกเลิกนะคะ เอาวิธี ยกเลิก นะ ครูยกตัวอย่างสมมุติว่าเขาซื้อ วัสดุสำนักงานสมมติเขาซื้อมาเท่ากับ 7,500 บาท นะคะเขาซื้อมาเท่ากับ 7,500 บาทแล้วปรากฏว่าเขาขอ ส่งคืน เขาขอส่งคืนนะคะสมมติว่าเขาขอส่งคืน เท่ากับ800 บาท อ่ะ เอาวิธีนี้ก่อนโทษทีนะคะครูขอวิธีลดยอดก่อน เอาวิธีลดยอดนะคะเอาเดี๋ยวยกเลิกค่อยเอาทีหลัง เพราะว่ายกเลิกนี้ มันจะใช้เป็นหลักอยู่นะคะเอาวิธีลดยอดนะคะเอาวิธีขอโทษทีนะคะขอตัวเอาใช้วิธีลดยอดก่อน กรณีใช้วิธีลดยอดมันจะเหมือนกับการส่งคืนนี้เลย ย้ำนะคะครูขอใช้วิธีลดยอดก่อน วิธีลดยอดก็เช่นเดียวกันนะคะเราจะลดยอดที่สมุดรายวันทั่วไป สมุดรายวันทั่วไปนะคะ เราก็เดบิต ใบสำคัญจ่าย คงนึกภาพออกนะคะพอเวลาเราซื้อปั๊บเราก็จะต้องทำใบสำคัญจ่ายขึ้นมาทันทีอยู่แล้วคือเดบิตวัสดุสำนักงานแล้วก็เครดิต ใบสำคัญจ่ายไว้แล้วเพราะฉะนั้นพอเวลา เราลดยอดเราก็แค่ เดบิตใบสำคัญจ่ายแล้วก็เครดิตลดที่บัญชีวัสดุสำนักงานเลยทันที เข้าใจนะเวลาซื้อก็เดบิตวัสดุสำนักงาน นะแล้วก็เครดิตใบสำคัญจ่ายเพราะนั้นพอเวลาเราลดยอดเราก็แค่นี้เองนะคะก็เรียบร้อย นะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะเรื่องของวัสดุสำนักงานทำแค่นี้เองค่ะ นะทำแค่นี้เอง <coughs> กรณีลดยอด เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีซื้อสินทรัพย์หรืออะไรก็ซื้อสินทรัพย์ตัวใดก็ตาม ถ้าลดยอดทำแค่นี้ แต่ถ้าใช้วิธียกเลิก ใช้วิธียกเลิกนะคะ ถ้าใช้วิธียกเลิก ก็จะต้องเริ่มต้นที่สมุดรายวันทั่วไปเช่นเดียวกัน นะคะยกเลิกสมุดรายวันทั่วไปคราวนี้ครูก็จะบอกกับหนูนิดนึงคือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันเป็นการแค่ส่งคืนเขาก็ไม่ค่อยอยากจะใช้วิธีการ ยกเลิกทั้งหมดอ่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยนะถ้าเป็นแค่วัสดุสำนักงานเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะใช้วิธีการ ยกเลิกเพราะมันก็ทำให้ต้อง มาทำ ใบสำคัญใบใหม่ส่วนใหญ่แล้ววิธีการที่เขาจะยกเลิกเนี่ยมันมักจะมาถึงตัวนี้ คือการแบ่งชำระหนี้สินบางส่วน การแบ่งชำระหนี้บางส่วน แบ่งชำระหนี้บางส่วนเป็นยังไงนะคะ ก็เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเขาซื้อเอาไว้แล้วมันเป็นหนี้ก้อนใหญ่แล้วปรากฏว่า เขามองดูแล้วว่าเขาชำระไม่ไหวเขามาขอแบ่งชำระเป็นงวดนะคะ อ่ะ พอจะทันไหมคะ นะคะเพราะว่าครูบอกเอาไว้แล้วถึงแม้ว่าครูจะบอกหนูว่าเรามีทั้งยกเลิกและก็ลดยอดอันนี้อธิบายลดยอดไปแล้วถามว่ายกเลิกทำอย่างไร นะคะยกเลิกนี่ง่ายกว่าตรงนี้ นะคะ ทำให้ดูเลยดีกว่า ยกเลิกนะคะ ก็ยกเลิกก็เดบิตนะคะ ยกเลิกใบสำคัญ ก็ยกเลิกใบสำคัญฉบับนี้ไป นะคะยกเลิกไปเท่ากับ 7,500 นะคะแล้วก็เครดิต วัสดุสำนักงานหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่เป็นสินทรัพย์ที่ซื้อมาก็คืออันนี้อ่ะยกเลิก เสร็จปั๊บก็เอาก็เรียกว่าออกใหม่ ยกเลิกเก่านะคะยกเลิกเก่าก็ออกใบใหม่ ก็ออกใบสำคัญฉบับใหม่นะคะก็เรียกไม่ใช่ออกนะคะก็คือทำใบใหม่ ทำใบใหม่ก็ เดบิต วัสดุสำนักงานนะคะวัสดุสำนักงานใหม่คือเท่ากับเท่าไหร่ล่ะก็เอา800ไปหักออกจาก 7,000 หักออกจาก 7,500 ก็เหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ 6,000 เท่าไหร่คะ 6,700 นะคะก็เหลือเท่ากับ 6,700 นะคะก็เหลือเท่ากับ 6,700 แล้วหนูก็เครดิตใบสำคัญฉบับใหม่ นะคะใบสำคัญจ่ายฉบับใหม่ซึ่งเท่ากับ 6,700 แค่นี้เองนะคะเพราะนั้น มันไม่ต้องมีบัญชีส่งคืนมันจึงไม่ยุ่งยากเหมือนกับกรณีเรื่องของซื้อสินค้านะคะคือแค่นี้จริงๆคราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้นะคะอันนี้นะบอกไว้ก่อนเลยว่าวิธีการ คือครูต้องการให้หนูแก้ปัญหาตัวนี้ให้ได้เลย คือการแบ่งชำระหนี้สินบางส่วน นะคะอันนี้ ต้องขออย่างนี้เลยนะคะ การ แบ่ง ชำระ หนี้สิน บางส่วน สำหรับเรื่องนี้ถ้ามีแวตนะคะถ้ามีแวตหนูก็ต้องทำนะคะหนูก็เอาใส่แวตลงไปเท่านั้นเองก็ลดยอดภาษีซื้อเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบเอาไว้นะคะเมื่อว่ามันจะมีแวตหรือไม่มีแวตแวตมันก็คือเพิ่มเข้ามาเฉยๆให้เรารู้ถ้าเรามีการส่งคืนแล้วก็ลดยอด เราก็ลดยอดภาษีซื้อเอาเท่านั้นเองนะคะ ครูขอพูดถึงตรงนี้ก่อนการแบ่งชำระหนี้บางส่วน สมมุติละกันนะคะ สมมุติว่า ซื้อ เครื่องใช้ สำนักงานสมมุติเครื่องใช้สำนักงานเนี่ยเราซื้อเป็นราคาทั้งสิ้นเนี่ยเอาเท่ากับเอา 60,000 บาท นะคะ จาก บริษัท AA สมมุตินะคะเพราะฉะนั้นณวันซื้อณวันที่ซื้อนะคะณวันที่ซื้อ ใบสำคัญ นะคะณวันที่ซื้อเราก็ลงที่ ทะเบียน ถ้าไม่มีการตกลงอะไรกันก่อนนะทะเบียน ใบสำคัญ นะคะเราก็ลงที่ทะเบียนใบสำคัญ เราก็แค่บันทึกแค่นี้ค่ะเดบิต เครื่องใช้สำนักงาน นะเราเดบิตเครื่องใช้สำนักงานแล้วเราก็เครดิต ใบสำคัญจ่าย แล้วก็เครดิตใบสำคัญจ่ายนะคะ ตอนแรกเราไม่รู้นี่ว่าเราจะจัดการยังไงกับหนี้สินตัวนี้นี่พอปรากฏต่อมาเนี่ยปรากฏว่า เราหมุนเงินไม่ทัน เราจะชำระเนี่ยเราหมุนเงินไม่ทันจะทำยังไงเราก็บอกว่าเอานะ มาขอแบ่งชำระ2 งวด นะคะ แบ่ง นะคะแบ่งชำระ2งวด นะคะแบ่งชำระ2งวด นะคะพอแบ่งชำระ2งวดนะคะก็ ต้องยกเลิกแน่นอนนะคะก็ต้องใช้หลักยกเลิกเลยแน่นอนยกเลิก นะคะยกเลิกก็คือเดบิต อยากจำไว้นะคะยกเลิกที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ ยกเลิกนี้ต้องใช้สมุดรายวันทั่วไปเดบิต ใบสำคัญจ่าย นะคะ ยกเลิกก็คือเอาออกหมด แล้วก็เครดิต เครื่องใช้สำนักงาน หนูสังเกตนะคะ หนูสังเกต จากรายการนี้ที่หนูบันทึกอันนี้มันก็ต้องไปแยกประเภทใช่ไหมคะอันนี้ก็ต้องไปแยกประเภท นะคะ พอจากรายการที่เรายกเลิกตัวนี้ก็ต้องไปแยกประเภท ผลมันก็คือ อันนี้มันเดบิตใช่ไหมคะอันนี้มันก็เครดิตมันจะถูกล้างหักออกไปหมดเลยบัญชีใบสำคัญจ่ายมันก็ถูกหักล้างไปหมด ดังนั้นนะคะเขาก็จะต้องทำใบใหม่ นะคะทำใบใหม่เอาล่ะคุณจะชำระเป็นกี่งวดล่ะ คุณจะชำระเป็นกี่งวดสมมุติจะชำระเป็น3งวด อ้าวสมมุตินะคะทำใบใหม่อ้าวครูบอกไว้เลยชำระ3งวด อ้าวสมมุติชำระ3งวด นะชำระ3งวดให้เป็น งวดละ 20,000 บาทอ้าวสมมุติเลย เอาเรารู้ละเรามั่นใจละว่าเราจะชำระเป็น2งวดอ้าวแล้วก็เดบิตเครื่องใช้ นะคะเครื่องใช้สำนักงาน 60,000 นะแล้วก็เครดิต ชำระกี่งวดก็ทำใบสำคัญเท่ากับชำนั้นใบก็เครดิตใบสำคัญจ่าย นะคะก็ไล่ไปเลย number ที่เท่าไหร่ นะคะงวดที่2นะคะก็ไล่ไป number ที่เท่าไหร่งวดที่3ก็ ใบสำคัญจ่าย number ที่เท่าไหร่อันนี้ก็งวดละ 20,000 บาท เราตัดสินใจละเราจะชำระงวดละ 20,000 บาทเอาล่ะ พอเราชำระงวดไหนเราก็มาที่ทะเบียนจ่ายเช็คนึกออกใช่ไหมคะเราจะชำระงวดไหนเราก็มาที่ทะเบียนจ่ายเช็คแล้วก็จ่ายไป เกิดสมมติอ้าว จ่ายไปได้แล้ว1งวด อันนี้ทะเบียนจ่ายเช็คแล้วเรียบร้อย จ่ายเช็คไปแล้ว1งวดโอ้อีก2งวดหาเงินไม่ทันอีกนะคะก็เลยบอกว่าเอ้ยไอ้2งวดนี้น่ะ ออกเป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน แทนได้ไหม อ่ะก็ได้นะคะสมมุติว่าเราก็จะมาทำไมรู้ไหมคะ ออกตั๋ว นะคะออกตั๋ว สัญญา ใช้เงินสมมติออกตั๋วสัญญาใช้เงิน2ฉบับนะคะ2ฉบับก็เอา ฉบับที่1ก็อายุเอา1เดือนก็แล้วกันเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งจ่ายเอาฉบับที่2ก็ถัดออกไปเป็น2เดือนถึงแม้ว่าหนูจะสังเกตนะคะคำว่า2ฉบับปุ๊บนะคะเราไม่จำเป็นต้องแยกบัญชีตั๋วเงินจ่ายต่างกับบัญชีใบสำคัญจ่ายนะเราต้องแยกเอาละ ในกรณีเช่นนี้นะคะในกรณีเช่นนี้ก็บอกไว้เลยเราก็ต้องทำไมคะยกเลิกใบสำคัญจ่ายอีก ยกเลิกอีก นะคะยกเลิกที่ไหนอีกก็ยกเลิกที่สมุดรายวันทั่วไป นะคะยกเลิกที่สมุดรายวันทั่วไป คราวนี้ในการยกเลิกที่สมุดรายวันทั่วไปนี้นะคะเราสามารถที่จะทำไมรู้ไหมคะเดบิตใบสำคัญจ่าย นะคะ คำถามบอกว่านะคะ อ้าวฉบับนี้2ฉบับนะคะ เราใช้สมุดรายวันทั่วไปนะคะ คำถามคือ เราต้องเครดิตเครื่องใช้สำนักงานออกไหม จริงๆแล้วสำหรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ มันเป็นการเปลี่ยนสภาพหนี้เราสามารถที่จะเครดิตบัญชีตั๋วเงินจ่ายได้เลย เพราะมันเป็นหนี้เหมือนกันเครดิตตั๋วเงินจ่ายใส่ไปเลยอันนี้ 20,000 ใช่ไหมฮะ 20,000 20,000 แล้วก็เครดิตตั๋วเงินจ่ายเท่ากับ 40,000 เพราะว่าเราลงรายการที่สมุดรายวันทั่วไป เพราะเราลงที่สมุดรายวันทั่วไป นะคะแล้วเราเป็นการยกเลิกใบสำคัญจ่าย มันเป็นการยกเลิกไปเลยนะคะนะเราก็สามารถลงแบบนี้ได้แล้วเครดิตตั๋วเงินจ่ายเท่ากับ 40,000 เท่านั้นเองแล้วพอต่อไปพอตั๋วเงินจ่ายครบกำหนด1เดือน ฉบับหนึ่งนะคะหนูบอกว่าเอ๊ะตั๋วเงินจ่ายเราต้องแยกไหม เราไม่ต้องแยกทีละ 20,000 ฉบับที่1 2 3นะเพราะบัญชีตั๋วเงินจ่ายเราสามารถที่จะรวมกันได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าฉบับที่1มันครบกำหนด2เดือนเราก็มาทำใบสำคัญจ่ายเฉพาะ 20,000 ที่ครบกำหนดมันกลับมาเหมือนตัวนี้นะคะลูก มันกลับมาเหมือนตัวนี้ พอถึงกำหนดชำระปุ๊บใช่ไหมพอถึงกำหนดชำระปุ๊บเราก็มาทำใบสำคัญจ่ายขึ้นมาทำใบสำคัญจ่ายแล้วก็บวกดอกเบี้ยเข้าไปด้วยมันจะกลับมาเหมือนกับตัวนี้อีก นะคะพอฉบับแล้วก็พอหลังจากทำใบสำคัญจ่ายขึ้นมาเสร็จแล้วก็จ่ายเช็ค นะคะ พอต่อไปอีกพอตั๋วครบกำหนดอีกก็ค่อยทำใบสำคัญจ่ายขึ้นมาอีกแล้วก็อย่าลืมถ้ามีดอกเบี้ยก็บวกดอกเบี้ยเข้าไปแบบนี้แล้วก็จ่ายเช็ค เพราะฉะนั้น ในระบบของตัวเรื่องของระบบใบสำคัญ ความซับซ้อนของมันนะคะมันจะไม่เกินตรงที่ครูกล่าวมาตรงนี้นะคะ มันจะซับซ้อนไม่เกินส่วนตรงนี้